สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาโชว์วิธีการพับผ้าให้เพื่อนๆดู เห็นเพื่อนๆบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้นะคะทำไม่เป็นทำยังไง เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันจ้า เริ่มเลยจ้า อันนี้เป็นเสื้อยืดนะคะทุกคน เสื้อยืดนะ เสื้อเด็กน้อย ลงไปเลย นี่แม่อยากจะบอกว่าอันนี้คือมือขวา อันนี้คือมือซ้ายนะคะ นี่หรือเอาไม้บรรทัดมาวัดเลยก็ได้ ตั้งตรงขีดเลยเนี่ยปุ๊บให้มันเป็นแนวอย่างนี้นะ มือขวานี่ นี่นี่เหมือนแบบว่าเราพับให้มันเป็นแนวประมาณนี้เห็นไหมนี่นะ จับตรงนี้จุดที่หนึ่งนะคะ มือขวา จุดที่สอง จุดที่สามมาเอาตรงปลาย แล้วเราก็จัดหน่อยให้มันสวยๆนี่ มันก็จะได้แบบ ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วจ้า หนึ่งชิ้นผ่านไป อันนี้คือเสื้อ เสื้อของแม่เอง <laughs> เสื้อยืด นี่คือเสื้อยืดของแม่เองนะคะ เหมือนเดิมจ้า นี่ ขีดตรงนี้ไว้ จุด จุดที่หนึ่งมือขวา จุดที่สองมือซ้าย นี่นะ จุดที่สามตรงปลายนี่ ไปลองฝึกทำดูทุกคน มันไม่ยากนะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มาอีกตัวหนึ่งเห็นไหม แต่ถ้ามันมีลายมันก็จะสวย เสื้อแบบมันคอย้วยแล้วอะอันนี้เสื้อตัวใหญ่มาก เสื้อตัวใหญ่มากทุกคน ดูสิ โอ้ แต่เราก็ใส่ได้เพราะเราก็ตัวใหญ่เหมือนกัน เสื้อใส่ฝรั่ง เสื้อสามี เหมือนเดิมจ้า นี่นะ มือขวาจับจุดที่หนึ่ง เราจะเอาประมาณนี้ จุดที่สอง จุดที่สามปุ๊บ เห็นไหม มันก็เดี๋ยวชมให้เพื่อนๆชม หาว่าทำไม่ได้ นี่ไงสวยมากเลย มันใหญ่เกินไปเราก็ทบอีกรอบหนึ่ง ประหยัดพื้นที่ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นกางเกงยีน มีสามวิธีนะกางเกงยีนแบบเทคนิคแบบง่ายๆ พับเลย ตรงนี้เป้ามันใช่ไหม ประกบให้แบบว่ามันเท่ากัน ยัดลงมานะจ๊ะ อันนี้ก็แบบที่พับมารอบที่หนึ่งนะคะ รอบที่สองเราเข้าไปเลยซึบเรียบร้อย หรือจะเป็นอีกแบบหนึ่ง คล้ายๆกันนะคะ แบบนี้อันนี้พับมานะคะ เดี๋ยวเราก็แบบ ทำตรงหัวมันแหลมๆอ่ะแล้วก็ เอาสอดเข้าไปนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่แบบแรกง่ายกว่า นี่ ประมาณนี้นะคะเออมันคล้ายๆกับแบบแรกเลยแล้วก็รูปทรงกระบอกนะคะ พับมาได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม ขาเออนี่นะคะขากางเกงเราก็จะกะว่า ถ้าเป็นกางเกงทรงกระบอกมันจะทำง่าย อันนี้มือเราตั้งตรงนี้นะคะ อันนี้มันเป็นขาเดฟไง แล้วเราก็พับตรงเป้าให้แบบว่ามันตรงกันนะคะแล้วก็ม้วนจ้าม้วนจากหัวลงมา ข้างล่างนะคะม้วนเลย ไอ้วิธีนี้มันดีคือเก็บใส่กระเป๋าเดินทางง่ายดีจ้ะ ม้วนมาเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่แล้วเราก็เอาส่วนตรงนี้ตรงขามันนะ อุ๊บ เอาลงไปเลยค่ะเก็บเก็บ ถ้าเป็นขากระบอกน่าจะโอเค อันนี้มันเป็นขาเดฟแล้วมันแบบว่า ขามันเล็ก ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ไปจัดให้แบบสวยๆ พร้อมเดินทางแล้วค่ะ นี่เราอาจจะทำแบบให้มันเล็กๆ <laughs> เห็นไหมง่ายดีเราก็จะม้วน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 พื้นที่เราก็จะแบบ นี่มีน้อยมาก เดินทางยัดใส่กระเป๋าเดินทางขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบายค่ะ